สูตรตรีโกณมีเยอะมากนะครับ มาดูเทคนิคการจำกัน สวัสดีครับเด็กๆทุกๆคนคลิปนี้พี่ส่ายจะมาสอนเทคนิคการจำสูตรตรีโกณใครๆก็รู้นะครับว่าสูตรมีกันอยู่เยอะมากมายขอให้น้องดูให้ครบทุกชุดสูตรนะครับเอาชุดสูตรที่หนึ่งก่อนสูตรผลบวกผลต่างของมุมมุม A กับ B บวกกันหรือลบกันก็ได้เอาของไซน์ก่อนนะครับของไซน์เริ่มที่ไซน์ท่องสลับไซน์คอสคอสไซน์เครื่องหมายเดิมของคอสเริ่มที่คอสท่องซ้ำว่าคอสคอสไซน์ไซน์เครื่องหมายสลับฟังซ้ำอีกรอบนะครับของไซน์เริ่มที่ไซน์ท่องสลับไซน์คอสคอสไซน์เครื่องหมายเดิมของคอสท่องซ้ำว่าคอสคอสไซน์ไซน์เครื่องหมายสลับแค่นี้ก็ได้สูตรของไซน์และคอสเรียบร้อยแล้วถ้าใครอยากได้ของโคเซกให้ปรับสูตรอย่างนี้นะครับโคเซก C S C ให้น้องขีดอย่างนี้แล้ววางหนึ่งด้านบนนี่คือสูตรของโคเซกถ้าน้องจะหาของเซกนะครับก็วางหนึ่งไว้ด้านบนสิ่งที่เห็นก็คือสูตรของโคเซกนี่ได้ไปสี่สูตรเรียบร้อยนะครับคราวนี้เรามาเพิ่มเติมสูตรของแทนกันบ้างนะครับของแทนจะมีการหารนะครับมีเศษกับมีส่วนดูข้างบนก่อนนะกระจายแทนเข้าไปเป็นแทน A กระจายแทนเข้าไปเป็นแทน B เครื่องหมายเหมือนข้างล่างท่องว่าหนึ่งแทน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 คือแทนคูณแทนนะครับแล้วเครื่องหมายต้องสลับอีกทีนะครับกระจายแทนเป็นแทน A กระจายแทนเป็นแทน B ข้างบนเครื่องหมายเหมือนข้างล่างหนึ่งแทนแทนเครื่องหมายสลับจบเรียบร้อยครับนี่คือของแทนแล้วถ้าเกิดเป็นของคอตทำยังไงมาดูกันของคอตน้องดูดีๆนะครับดูข้างบนของแทนแล้วแอบดูข้างล่างของคอตเอาบนไปอยู่ล่างเปลี่ยนชื่อจากแทนให้กลายเป็นคอตแล้วมีการสลับหน้าหลังครับเอา A ไปอยู่หลัง B อยู่หลังเอาไว้หน้าดูข้างล่างของแทนเอาไว้ด้านบนนะครับแล้วก็จะเห็นว่าเปลี่ยนแทนกลายเป็นคอตเคยอยู่หน้าเอาไปไว้หลังเคยอยู่ด้านหลังเอาไปไว้ด้านหน้าแค่นี้เองครับน้องก็จำสูตรได้เรียบร้อยลองฟังซ้ำดูนะครับอันนี้เป็นคำเตือนนะครับแค่ท่องแค่ดูไม่ได้นะครับต้องหัดเขียนขึ้นมาและน้องจะจำได้จริงๆครับ